บิลกินที่เขา ร้องเพลงก้าวก่ายอะไรนะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พีพียังติดยิ้มอยู่
ก็มันจะขำมาก คือจะตอนแรก
คือไปก่อน
ฮึบเลยนะ
ดึงมูดเลยเครียด
ไหนพูดแบบเครียด
ไม่รู้จัก
อย่างนี้อากูอาเจกอะไรเงี้ยมีเชื้อสายจีนใช่ไหม
มีเชื้อสายจีนครับ
อย่างนี้ คุณก็พอจะพูดสำเนียงจริงได้หรือเปล่า
ถั่วต้วมถั่วต้วม
ถั่วต้วมนะ
ถั่วต้วม
โอ้ ปากสั่นแล้ว
เข้าสำเนียงกันตายเลย
เชื้อสายจีนใหม่เอา
ต้มใหม่ก็ได้5 4 3 2
โอ้ยอย่างนี้คุงบิลกิ้งแสดงว่ามีเชื้อสายจริง
ถั่วต้วม
โดนเส้นแล้วโดนเส้นแล้ว
ตายอยู่ไม่ไหวแล้ว ตายแล้วเดี๋ยว
เหมือนน้ำพุอะนะครับ แล้วมันโดนโอ้โห เป็น โอ้โหแค่ผมนึกภาพเนี่ยผมหิวเลยนะครับ
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนื้อออกอ่ะ
เมื่อกี้กระตุกเลยบู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกูเข้าเองกูเข้าเอง
โอเค
โอ้ อย่างนี้คุงบิลกิ้งแสดงว่าก็มีเชื้อสายจริงนี่
ถั่วต้วม
ไม่ออกพูดไม่ออก
มันพูดว่ามันพอกออกมาเลย
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวมันได้นะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวได้ ไม่งั้นเราก็จะอายอีก
ใช่เดี๋ยวหิวแกงกะหรี่ครับ
โอ้โห ไส้อั่วอีกอันหนึ่ง โอ้
เดี๋ยวหิวแกงกะหรี่อีก
โอ้ยอย่างนี้คุงบิลกิ้งแสดงว่าก็มีเชื้อสายจริงสิ โถต้มไม่ออกเว้ย
พี่บอกวิธีให้ถ้าไม่อยากมองหน้ามันหลับตาเลย
โอเคโอเค
พี่เอากล้องนี้
ไม่มองผ่านหูก็ได้
โอเคโอเค
มองผ่านมองเงยอะไรก็ได้ แบบว่ากูเหม่อแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เป็นวูดดี้ได้เลยไหม ลองเปลี่ยน
ได้
เป็นได้นะ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย อยากให้เล่นน่ะแล้วทำไมเราไม่ไหวอ่ะ
ไม่อยู่ดีก็ดีก็ สวัสดีครับ
พี่น้อง ชาวไทย
ต้องห่อลิ้นหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้ผมอยู่กับ
วันนี้
ได้
พีพีเกรด
อย่างนี้แสดงว่าคุงบิลยิ่ง ก็มีเชื้อสายซิง ไม่ได้ หลบไม่ได้หลบไม่ได้
วันนี้มันเทคนิคมันมีเสื้อใส่สีมันมีบินเบอร์มาอีกไง
เวลาคัดอ่ะพี่จะพูดไม่เหมือนเดิม
มันเปลี่ยนมาอีกไง
ใช่ใช่
ทำใจแบบรับแบบแรกมา
ของใหม่มันจะของใหม่มาเรื่อยๆ วันนี้วูดดี้อยู่กับ พีพีกริด เอาละโดนเส้นแล้ว รู้แล้ว
โดนเส้นทางฝรั่ง
โอ้
สำเนียงหนึ่งไม่โดนเส้นทางฝรั่ง
ไม่แล้วคือแบบรู้ว่าพี่วูดดี้เขาพูดยังไงแล้ว
โอ้
อย่างนี้แสดงว่า อันนี้คืออาการของคนโดนเส้นแล้ว
ตายตายตาย
เอาไว้
ให้บิวกินถือไว้ก็ได้
โอ้ย
ทิชชู่ไม่ใช่
ตายแล้ว
ทิชชู่เอาซ่อนๆไว้อะไรอย่างเงี้ย นี่วูดดี้อยู่กับพีพีกริด วันนี้ครับอยู่ในสตู RCA ของเรา พีพีกริดครับ ทำไมไม่เงยหน้าครับ
จะอยู่ตัวจีด้วยอ่ะ
เป็นไงนึกอยู่เมื่อกี้อ๋อเขาเคยพูดนี่หว่า
โอเค
insight
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
แล้วคือรายการเขาก็ไม่มีแล้วนะ
นึกคำใหม่ๆด้วยนะ
โอเค
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ เพลงเบาๆโอ้ถั่วต้มอย่างนี้โอ้โหคุณ
ถั่วต้วม
ไอ้จ้าคุณ
ของใหม่มาตลอด
ยิ่งคัดบ่อยก็ของใหม่ยิ่งมา
ของใหม่มาตลอดเลย
เอามา
สวัสดีครับ
ตอนนี้น้องพีพีได้อยู่ในรายการวูดดี้แล้ว
แล้ว โอ้
อยู่ไม่ได้
โดนเส้นแล้วโดนเส้น
พี่วูดดี้แล้ว
ก็เขาชอบทำ
โอ้ยพี่
เนี่ยแล้วส่งมาเองอ่ะ
ไม่น่าพี่วูดดี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่งั้นจะไปแล้วนะ ย้อนกลับมา
พี่เลยอ่ะโอเคเอาใหม่ครับ
อย่าบอกนะ ว่าคุณก็เป็นคงซี
กลับมา
ก็เอามากไงครับ
กลับมาที่คนจริง ไม่ของจริงของจริง
ทั้งเล่นจีนนี่ต้องจีนเหนื่อย
เป็นซอโซ่นะโอ้
จีนเหนื่อย
อยู่กับวูดดี้ที่วูดดี้เกิดมาคุย รู้สึกยังไงบ้างครับ ไม่ตอบมาสักที
ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้แค่ตอบนิดเดียวเดี๋ยวพอละ
โอเคโอเค
แบบตอบแบบว่า อันนี้แหละ เนี่ยหนูอยากมารายการนี้โอเคแค่นี้
โอเค
หรือพี่สวนงี้สวนเป็นพี่วูดดี้กลับไปได้
อ๋อโอเค
ได้ป่ะ
ได้ป่ะ
มงทงนี่มงทงจีมงทงจีลา
จีลา อยู่ตรงไหนจีลา
เจมณฑลจีลาโอ้
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
มณฑลไหนมณฑล
โอเค
แล้วคุงนี่อยู่มงทงอะไร
ผมอยู่มงทง
คิดทันหรือเปล่าเนี่ย
กำลังจะแบบไหลเลย
ได้เดี๋ยว แล้วคุงนี่อยู่มงทงอะไรเนี่ย
ผมอยู่มงทง
มงทง
เปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงทงหน้ามามงคงหรือเปล่าอ้าวแล้วขำทำไมเราเล่นอย่าขำสิ
โอเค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 
ดีแล้วดีแล้วเมื่อกี้ดีแล้ว เป็นวูดดี้ เกิดมาคุย
ต้องมีกุณไนด้วยครับ
สำหรับวันนี้ Good night ครับพี่น้องชาวไทย เอาอีกแก ส่งมาแล้วก็ไม่
ราตรีสวัสดิ์
อ๋อเขาพูดราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทย Good night ก่อนใช่ไหม อ๋อราตรีสวัสดิ์โอเค
พี่วูดดี้
น้ำลายกูกระเด็นหมดแล้วเนี่ย
Record ค่ะ
5 4 3 2
สำหรับวันนี้อ๋อไม่ใช่ หยอกหยอก หยอกหยอก เฮ้ยอันนี้ได้แล้วก็
เคิมก่อน
พีก็
เดี๋ยวพอแล้วอะไรเงี้ย
พี่วูดดี้ไม่ต้องมาแล้ว
โอเค
เป็นเสียงจีนไงก็เลยเป็นมงทรง
มงซง
โอ้มงทรงนะ อ๋อโอเคก็ได้ไปเล่นเรื่อง อาม่านะ
หลานมา
หลานม่าไม่ใช่อาม่า
อาม่ามาจากไหน
โอเค เอาใหม่
พี่ไฮครับ
พี่ไฮ
อาภาพร
โอ้โหยากเลย
ของวันนี้อาจารย์ไข่รีหัวหน้า
เอา โอ้ยเดี๋ยว มึงถามกูนี่ มึงถามกูว่าทำได้หรือเปล่า
ดาวบ้านดอน
โอ้ข้าววังที่เศร้าอะไรนะ
เข้าวังที่
44
4 เมษายน
ก็พยายามดีนะ เอาไหมเอาวันที่เท่าไหร่ไหม5 4 3 2 4 เมษายนนะก็ไปดูกันไล่เลยนะชุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยเลยซ่า
สัวตัว นี่ก็ขยันซอโซ่แล้ว ซอโซ่มันถี่ด้วยกัน
เอาเดี๋ยวพี่พูดไหม มาเล่นใช่ไหม นิดเดียวนะ
เดี๋ยวกูเดินออกมาใหม่
เดี๋ยวมึงเดินมาตรงนี้ อย่ามาเล่นกัน
อย่ามา
มาจุดเลยอ่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อน
โอ้
โอ้ย
มึงจุดยังไงเนี่ย ลงในนั้น MV มีแค่ตรงมือ
ใช่ครับ
มีแค่
มีแค่ตรงมือแต่ที่จริงมี
เดี๋ยวให้พี่บอกจริงๆมีทั้งตัวเลย
ได้ได้ได้ ได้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 
แต่ไม่จุดไม่จุด
กำลังจะได้
ไม่จุด
กำลังจะบอกเลย
ไม่จุดไม่จุดไม่จุด แต่แค่พี่จะทักทั้งตัวเลยเหรอ
ได้